หน่วยประชาคมอาเซียน เรื่องชุดประจำชาติอาเซียน สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน เจอกับคุณครูออนอีกหนึ่งคลิปนะคะ ในวันนี้เราเจอกันในเรื่องชุดแต่งกายประจำชาติอาเซียนนะคะ ค่ะ ในวันนี้เราไปฟังเพลงกันนะคะเด็กๆ คุณครูมีเพลงคำทักทายในประเทศอาเซียนมาฝากเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
มารู้จักกล่าวคำทักทายคำทักทายกลุ่มอาเซียนมารู้จักกล่าวคำทักทายเรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทยเราคนไทยน้ำใจดีมาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือสลามัดดาตัง ฟิลิปปินส์คูมุสตา กัมพูชาสุสเน ชาวพม่ามิงกาลาบา สิงคโปร์นิฮาว สบายดีคือประเทศลาวและสินเจ้าคือเวียดนามอินโดนีเซียสาลามาเซียงจงจำไว้ให้ดี
ค่ะ เด็กๆ ได้ฟังเพลงคำทักทายในประเทศอาเซียนไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับชุดประจำชาตินะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
สมาชิกในกลุ่มอาเซียนของเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ประเทศนะคะ แต่ละประเทศก็จะมีการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปดูชุดประจำชาติของแต่ละประเทศกันนะคะ อ่ะ อันนี้คือชุดประจำชาติไทยนะคะ อันนี้ชุดประจำชาติเมียนมาหรือพม่า ชุดประจำชาติกัมพูชา ชุดประจำชาติลาว ชุดประจำชาติบรูไน ชุดประจำชาติเวียดนาม ชุดประจำชาติมาเลเซีย ชุดประจำชาติสิงคโปร์ ชุดประจำชาติฟิลิปปินส์ ชุดประจำชาติอินโดนีเซีย
ค่ะ เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชุดประจำชาติของประเทศอาเซียนครบทั้ง สิบ ประเทศแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมสังเกตและจดจำชุดประจำชาติของแต่ละประเทศด้วยนะคะ ต่อไปเราจะไปบูรณาการนะคะ เรียนรู้บูรณาการ ค่ะเด็กๆ มองไปที่ชุดประจำชาติไทยนะคะ คำว่าชาติไทยขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ ชอช้าง ชอช้างออกเสียงชอนะคะเด็กๆ มาอ่านเป็นคำในภาษาไทยตามครูออนนะคะ ชาติไทย ชาติไทย ค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในภาษาอังกฤษกันนะคะเด็กๆ คำว่าชาติไทยหรือประเทศไทยนะคะ คำในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า Thailand อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ Thailand ค่ะ มาสะกดอักษรภาษาอังกฤษทีละตัวตามคุณครูออนนะคะ T H A I L A N D Thailand ก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ หยิบหนังสือพยัญชนะไทยเล่มสีชมพูกอไก่ถึงฮอนกฮูกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดในเล่มพร้อมกับคุณครูออนค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ คะ เปิดหนังสือไปหน้าที่หกนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดภาษาไทยไปพร้อมกับคุณครูออนนะคะ ค่ะ ค่ะเด็กๆ คะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะ มาดูคำสั่งก่อนนะคะ ว่าคำสั่งเขาสั่งให้เราทำอะไรนะคะ คำสั่งบอกว่าโยงเส้นภาพไข่ที่จำนวนเท่ากันแล้วระบายสีนะคะเด็กๆ ค่ะ เราจะใช้ดินสอในการทำแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ คะ จับดินสอให้ถูกวิธีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันนะคะเด็กๆ ค่ะ คำสั่งให้โยงเส้นจับคู่ภาพไข่ที่มีจำนวนเท่ากันนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ มองไปที่ภาพแรกนะคะ มีไข่กี่ฟองคะ หนึ่ง สอง มีไข่เท่ากับสองฟองใช่ไหมคะ ค่ะ ภาพต่อมามีไข่กี่ฟองคะเด็กๆ นับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง มีไข่เท่ากับหนึ่งฟองนะคะ ภาพต่อไปนะคะ มีไข่กี่ฟองนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีไข่ทั้งหมดสามฟองใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆ ภาพแรกมีไข่สองฟอง ภาพที่สองมีไข่หนึ่งฟอง ภาพที่สามมีไข่สามฟองนะคะ เรามาดูฝั่งตรงข้ามนะคะ เด็กๆ ต้องโยงเส้นจับคู่ไข่ให้ได้จำนวนเท่ากันนะคะ มาดูภาพแรกมีไข่กี่ฟองคะเด็กๆ หนึ่งฟองใช่ไหมคะ อ่ะ ภาพต่อไปมีไข่กี่ฟองคะ ช่วยกันนับเลยค่ะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม มีไข่สามฟองนะคะ อ่า ภาพที่สามมีไข่กี่ฟองคะเด็กๆ ช่วยกันนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง มีไข่สองฟองใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆมาสังเกตนะคะว่าไข่ที่มีจำนวนสองนะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน คือไข่ภาพไหนใช่ไหมคะ อ่า ภาพนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะสองมีค่าเท่ากับสองนะคะ อ่า มีจำนวนเท่ากันเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่นะคะ ลากเส้นมานะคะ ค่ะ อันนี้คือแบบฝึกหัดที่ถูกต้องนะคะเด็กๆ ต่อไปมาดูไข่ฝั่งนี้นะคะ มีกี่ฟองคะ หนึ่งฟอง แล้วมาสังเกตภาพไหนที่มีไข่หนึ่งฟอง ภาพนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่นะคะ หนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ต่อไปภาพนี้มีไข่กี่ฟองคะ หนึ่ง สอง สาม สามฟองใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาสังเกตภาพไหนนะที่มีไข่สามฟอง ถ้าเด็กๆไม่แน่ใจก็นับเพื่อความแน่ใจนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามมีค่าเท่ากับสามใช่ไหมคะ เราก็โยงเส้นจับคู่ ค่ะ ก็จะได้แบบฝึกหัดที่ถูกต้องนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด ต่อไปเลยนะคะ ค่ะ ตอนที่สองนะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดนี้คำสั่งบอกว่า โยงเส้นภาพกับพยัญชนะ ค่ะเด็กๆมองไปที่ภาพไก่ใช่ไหมคะ ภาพไก่ แสดงว่าพยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆ กอไก่ใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆมาดูสิคะ ตัวไหนคือพยัญชนะกอไก่ ตัวนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆก็โยงเส้นจากภาพไก่มาหาพยัญชนะกอไก่นะคะ ต่อไปมาดูภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ขอไข่ใช่ไหมคะ ภาพไข่ ค่ะ มาดูสิคะว่าขอไข่ พยัญชนะขอไข่อยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่เลยค่ะ มาที่พยัญชนะขอไข่ ค่ะ ต่อไปเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพงู พยัญชนะงองูใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆก็มาดูฝั่งนี้ พยัญชนะตัวไหนคือพยัญชนะงองูนะคะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่นะคะ ค่ะ นี่ก็คือจะได้พยัญชนะกับภาพที่ถูกต้องนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพนะคะ ให้สวยงามและนำผลงานมาส่งคุณครูออนด้วยนะคะ ค่ะ นี่คือภาพที่คุณครูระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสามารถระบายสีได้ตามจินตนาการของตัวเองเลยนะคะ ระบายให้สวยงามและนำผลงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆ เปิดหนังสือไปหน้าที่เจ็ดนะคะ เราจะมาทำใบงานแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกันนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทำใบงานนะคะ มาดูคำสั่งก่อนนะคะ ว่าคำสั่งเขาสั่งให้เราทำอะไรนะคะ ระบายสีภาพและพยัญชนะใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆก็ต้องระบายสีภาพ ขวด และก็ระบายสีภาพพยัญชนะขอขวดด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆอ่านตามครูออนเลยนะคะ ขอขวด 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 อ่านออกเสียงว่า ขอขวด ค่ะเด็กๆอย่าลืมระบายสีพยัญชนะขอขวดและภาพให้สวยงามนะคะ ค่ะต่อไปเราจะมาเขียนตามรอยประนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วลองมาฝึกเขียนพยัญชนะไทยกันนะคะ ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเขียนพยัญชนะขอขวดกันนะคะเด็กๆ ค่ะม้วนหัวให้ได้วงกลมก่อนนะคะ ค่ะขอขวดหัวหยักนะคะ โค้งลงนะคะเด็กๆ ขึ้น ค่ะ นี่คือการเขียนขอขวดที่ถูกวิธีนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆม้วนหัวค่ะ ให้ได้วงกลมนะคะ ขอขวดหัวหยักแล้วก็หยักตามทิศทางของลูกศรนะคะ ค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปเขียนพยัญชนะขอขวดให้สวยงามนะคะ ค่ะ นี่คือภาพที่คุณครูออนระบายสีเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมไประบายสีพยัญชนะขอขวด และระบายสีภาพขวดให้สวยงาม พร้อมทั้งเขียนตัวพยัญชนะขอขวด ให้ถูกต้องและสวยงามนะคะเด็กๆ วันนี้ครูออนก็ขอจบแบบฝึกหัดไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ